New Lambretta X 300 Color of Time 3 เฉดสีใหม่จ้า อ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
หลังจากมีการเปิดตัวในฐานะรถต้นแบบนะครับมาตั้งแต่ปี 2021 ล่าสุดดูเหมือนว่า Royal Enfield Shotgun 650 นะครับก็ใกล้เคียงที่จะมีการผลิตจริง แล้วก็เปิดตัวเวอร์ชันวางขายจริงแล้วนะครับ โดยล่าสุดตัวรถได้ผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน EPA นะครับสำหรับการทำตลาดในอเมริกา แล้วก็คาดว่าพร้อมสำหรับการเปิดตัวในอีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้ และก็แน่นอนว่ามันมีโอกาสที่จะทำตลาดในประเทศไทยเราด้วยนั่นเองครับ ด้วยหลักการแล้วนะครับ Royal Enfield Shotgun 650 จะเป็นรุ่นการผลิตจริงของ SG 650 Twin รถต้นแบบนะครับที่ทางค่ายเคยนำมาแสดงในงาน EICMA เมื่อปี 2021 โดยจะใช้แพลตฟอร์ม 650 ของทางบริษัท ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างมากมายกับ Continental GT และก็ Interceptor 650 นะครับ ตัวรถต้นแบบจะเป็นการผสมผสานสไตล์ย้อนยุคเข้ากับการตกแต่งสีเงินนะครับที่เหมือนกับการหลุดออกมาจากโลกอนาคตไซไฟ ซึ่งต่อมานะครับทางบริษัทได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบที่คล้ายคลึงกันอย่าง Super Meteor 650 แต่ว่าจะมีสไตล์ที่ไปในแนวทางของรถ classic cruiser มากกว่า ซึ่งจะแตกต่างกับ Shotgun 650 ครับ ที่มาพร้อมกับรูปแบบของรถ bobber ที่มีความสดใส และก็มีความโมเดิร์นผสมอยู่ในตัวนั่นเอง เวอร์ชั่นวางขายจริงของรุ่นนี้นะครับ ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะมาพร้อมกับขุมกำลัง 648 ซีซี 2 ลูกสูบเรียงนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบเดียวกันกับที่ใช้บนทั้งรุ่น Continental GT และก็ Interceptor รวมไปถึง Super Meteor 650 นั่นเอง ได้รับแรงม้าสูงสุด 46.8 ตัวที่ 7,250 รอบต่อนาทีครับ จากรถต้นแบบนะครับ SG 650 นั้นทำให้เราเห็นว่าตัวรถจะมาพร้อมกับเบาะนั่งแบบ Solo Seat ครับ แล้วก็ที่พักเท้าจะวางในตำแหน่งตรงแฮนด์นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงและวางเยื้องไปด้านหน้ามากกว่า Super Meteor นอกจากนี้ตัวรถยังมีการนำเสนอฝาครอบไฟหน้าที่รวมเอาแผงหน้าปัดทรงกลมที่คุ้นเคยของ Royal Enfield และจอแสดงผล Triple Navigation สำหรับการนำทาง ซึ่งคาดว่าทั้งหมดนี้นะครับจะถูกนำไปใช้ในเวอร์ชั่นการผลิตจริง แล้วก็จะกลายเป็นจุดเด่นของตัวรถอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนั่นเอง จากข้อมูลทั้งหมดที่รวบรวมมาได้นะครับ คาดว่า Royal Enfield เนี่ยจะมีการเปิดตัวรถ Shotgun 650 อย่างเป็นทางการที่งาน EICMA 2023 นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีนี้ แล้วก็ประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสเต็มตัวเลยทีเดียวที่จะได้มีการทำตลาดรถรุ่นนี้ด้วยนั่นเองครับ